ทำ5ข้อนี้แล้วคุณจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้น เรื่องนี้หลายคนเนี่ยเป็นกันเยอะมากเลยนะครับ ผมก็เลยกลั่นจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน 5 ข้อนี้นะครับที่คุณทำแล้วจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มี self-esteem แล้วก็ความภาคภูมิใจในตัวเองที่เพิ่มขึ้นครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือการแต่งตัวที่ดูดี เมื่อคุณก้าวเท้าออกจากบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนั้นคุณโทรมเนี่ยคุณไม่แต่งตัวคุณไม่ทำอะไรเลย คุณปล่อยตัวเองเหมือนเพิ่งตื่นนอนแล้วออกจากบ้านเนี่ยแน่นอนครับคุณจะไม่อยากพบเจอใคร คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมที่จะเผชิญกับโลกนี้นะครับมันจะทำให้ความมั่นใจคุณเนี่ยเล็กลง แต่ถ้าเกิดว่าคุณแต่งตัวให้ดูดีให้เหมาะสมนะครับเลือกเสื้อผ้าสักหน่อยนะครับออกจากบ้านไปเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจมากขึ้น พร้อมที่จะพบเจอผู้คนมากขึ้นครับทีนี้วิธีการเลือกเสื้อผ้าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีกฎตายตัวหรอกนะครับว่าคุณต้องใส่สูทผูกไทคุณต้องใส่รองเท้าบูทคุณต้องใส่แจ็คเก็ตมันถึงจะหล่อนะครับเอาเป็นว่าคุณไปที่ห้างนะครับแล้วคุณค่อยๆเริ่มฝึกแต่งตัวนะครับลองหาแบบจากพวกดาราพวกนายแบบพวกนางแบบก็ได้นะครับแล้วก็ลองแต่งตามดูครับไปห้างแล้วลองแต่งตามดูแล้วคุณเนี่ยชอบตัวเองในเวอร์ชันไหนในกระจกเนี่ยคุณก็โอเคฉันเอาชุดนี้เอาเป็นว่าคุณมั่นใจแบบไหนเนี่ยคุณก็แต่งแบบนั้นนะครับเมื่อคุณชอบตัวเองในเวอร์ชันที่คุณแต่งเนี่ยคุณก็จะออกจากบ้านอย่างมั่นใจนะครับมันทำให้คุณเนี่ยดูดีขึ้นเวลาไปพบปะผู้คนครับข้อ2นะครับก็คือดูแลตัวเองตั้งแต่การเลือกทรงผมนะครับการทำผมออกจากบ้านนะครับไม่ปล่อยให้กระเซาะกระเซิงเซ็ตผมสักหน่อยใช้สกินแคร์ช่วยบำรุงให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสนะครับแล้วก็ เป็นการดูแลผิวหน้าไม่ให้เกิดรอยเหี่ยวย่นทำให้คุณเนี่ยดูมีออร่ามากขึ้นนะครับเมื่อคุณดูแลตัวเองเนี่ยเท่ากับว่าคุณให้เกียรติและก็เคารพตัวเองครับเวลาคุณออกจากบ้านไปเจอใครคนอื่นเขาก็จะให้เกียรติและเคารพคุณเพราะว่าคุณดูดีครับนั่นแหละจะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นแต่สำหรับใครนะครับที่ ทำผมเนี่ยแล้วเซ็ตผมยากเพราะว่ามีปัญหาผมร่วงผมบางเนี่ยผมน้อยนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าจะต้องมีตัวช่วยนะครับตัวนี้ผมก็ได้ทำขึ้นมานะครับเป็นอาหารเสริมนะครับของแบรนด์ Ideal H แล้วก็ Hair Tonic ที่ฉีดนะครับตัวนี้ฉีดทาภายนอกนะครับก็จะช่วยทำให้ผมเนี่ยหนาแล้วก็ดกดำนะครับเส้นผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นลดการขาดหลุดร่วงครับก็จะทำให้คุณเนี่ยจัดแต่งทรงผมได้หลายแบบนะครับซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงความมั่นใจของคุณถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็แอดไลน์ @KruWoody นะครับเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวมีทีมงานเนี่ยให้โปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับถัดมาข้อ3นะครับก็คือ เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนครับไม่จำเป็นต้องโชว์พาวครับคนที่เขามั่นใจในตัวเองจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้โชว์พาวขี้โม้โอ้อวดหรือว่าเสียงดังแบบว่ากลางนะครับมันไม่ใช่นะครับความมั่นใจกับความกร่างเนี่ยมันคนละเรื่องนะครับความมั่นใจเนี่ยคือการที่คนคนนั้นเนี่ยรู้ว่าฉันอยู่ตรงไหน position ฉันอยู่ตรงไหนตำแหน่งจุดยืนฉันเป็นยังไงนะครับฉันมีดีอะไรคนมั่นใจเนี่ยคือคนที่รู้ว่าตัวเองมีดีอะไรโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ต้องเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยด้อยกว่าคนอื่นนะครับการที่คุณอยู่ในเวของคุณเนี่ยคุณมีเส้นทางอาชีพของคุณคุณรู้ว่าเฮ้ยฉันมีรายได้อย่างนี้ฉัน มีเป้าหมายแบบนี้นะครับนั่นแหละก็ทำให้คุณมั่นใจและเดินตามเป้าหมายของตัวเองได้แล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับแล้วก็คนมั่นใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องโชว์พาวหรือว่าขี้อวดเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากผู้อื่นนะครับคุณไม่จำเป็นต้องอวดของแบรนด์เนมทั้งวันไม่จำเป็นต้องอวดรถหรูอวดซุปเปอร์คาร์เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าลึกๆเนี่ยคุณก็มีดีคุณมีคุณค่ากับคนอื่นอยู่แล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วคนที่ชอบโชว์ชอบอวดนู่นอวดนี่เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะได้รับการยอมรับจากคนอื่นครับเขากลัวไม่ได้รับการยอมรับเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะพิสูจน์ตัวเองกับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนมั่นใจเนี่ยเขายอมรับตัวเองตั้งแต่ภายในใจนะครับเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าเขาไม่จำเป็นต้องอวดอะไรกับใครและเขาไม่ต้องรอการยอมรับจากคนอื่นครับเพราะว่าอันนี้เป็น key เลยนะเมื่อคุณยอมรับและให้คุณค่ากับตัวเองโลกทั้งโลกคนอื่นจะยอมรับและให้ค่ากับคุณครับและข้อ4นะครับก็คือการมี self-esteem นะครับ self-esteem เนี่ยก็คือการมีความภาคภูมิใจการมีความเคารพและเชื่อมั่นในตัวเองครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับคุณต้องเริ่มจากการรักตัวเองก่อนเวลาคุณทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ให้รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรพลาดไปแล้วฉันเรียนรู้มันเป็นประสบการณ์คุณอย่าด่าตัวเองนะครับอย่ากดตัวเองลงนะครับแต่จงเชิดชูและยกย่องตัวเองนะครับเนี่ยจะทำให้คุณเป็นคนที่มี self-esteem ที่สูงขึ้นและมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับถัดมาข้อ5นะครับข้อสุดท้ายก็คือคนมั่นใจในตัวเองเขาจะรู้จักการลองเสี่ยงกับโอกาสดูบ้างครับเมื่อมันมีโอกาสเมื่อมันมีอะไรเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณบางทีเนี่ยให้คุณ take risk หรือว่าลองเสี่ยงดูบ้างนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยตอนก่อนที่ผมจะย้ายมาออกมาจากบ้านของพ่อแม่นะครับแล้วมาซื้อบ้านอยู่เองเนี่ยโหตอนนั้นก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเสียวเหมือนกันนะเราต้องมาใช้ชีวิตอยู่เองแล้วเฮ้ยมันไม่มีพ่อแม่แบบว่าคอยดูแลแล้วเว้ยเราต้องมาลองเติบโตด้วย way ของตัวเองนะครับแล้วผมก็ตัดสินใจเอาวะเสี่ยงดวงดูมาเลยมาก็มาลุยก็ลุยเป็นไงเป็นกันยังไงมันก็ต้องผ่านไปได้ด้วยดีโอ้โหผมขอบคุณตัวเองในวันนั้นมากเลยนะครับที่ก้าวกระโดดออกมาจาก comfort zone นะครับการที่เราลองเสี่ยงอะไรกับใหม่ๆมั้งเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้เจอกับโอกาสนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับเมื่อคุณลองเสี่ยงแล้วคุณเห็นว่าเฮ้ยฉันก็ทำมันสำเร็จนี่หว่าเนี่ยแหละมันจะเพิ่มความเชื่อมั่นในตนของคุณมากขึ้นครับผมขออวยพรนะครับให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับกับชีวิตแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจขึ้นมี self-esteem ที่สูงขึ้นนะครับเมื่อเป็นแบบนี้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองคุณจะมีความสุขขึ้นและโลกเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาก็จะเห็นคุณค่าในตัวคุณครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผม KruWoody สวัสดีครับ